วันนี้เราก็จะมาทำอาหารปากีสถานกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำ aloo baingan นะคะ เครื่องปรุงก็ตามนี้เลยค่ะ มีมะเขือม่วงนะคะ มันฝรั่งนะคะ เกลือ หอมกระเทียม ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็เจียวหอมกระเทียมเหมือนเดิมนะคะ อาหารปากีสถานนี่ถ้าสมมติว่าทำก็ส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำมันแบบนี้นะคะ ก็ใส่หอมเจียวแล้วก็กับกระเทียมนะคะ ไว้สักพักหนึ่งให้หอมให้เข้ากันเลยนะคะ
You loving that Lambo now?
เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ถ้าใครที่ทานเผ็ดก็สามารถใส่เพิ่มได้นะคะ อันนี้เป็นพริกป่นนะคะ แล้วก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ อันนี้พริกก็จะเป็นพริกสดนะคะ ก็จะเป็นมีเป็นดอกด้วยนะคะ แล้วก็หั่นด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ผงขมิ้นนะคะ คืออันนี้ก็คือปรับสีแล้วก็ความหอม แต่ว่าออพอดีสามีไม่ค่อยชอบเลยไม่ได้ใส่นะคะ ปกติก็จะมีผงขมิ้นแล้วก็มันจะปรับสี เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณสัก สิบนาทีนะคะ ให้มันเข้ากันก่อนนะคะ
You should have taken care of this a long time ago.
นี่ ค่ะเนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
Take this team out.
เมื่อมะเขือเทศและทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาใส่มันฝรั่งนะคะ ค่ะ ใส่มันฝรั่งลงไป แล้วก็มะเขือม่วงนะคะ มะเขือม่วงนี่ใครจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ จะหั่นผ่าซีก หรือว่าจะหั่นแบบเล็กๆแบบนี้ บางคนก็จะหั่นสองท่อน บางคนก็จะเป็นลูกเล็กๆก็จะผ่าซีกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน คนผสมให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้า เครื่องปรุงให้เข้ากันทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำ เติมให้เต็มปริมาณเต็มเครื่องตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ อันนี้คือเราปิดฝาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วมาดูน้ำมันก็จะแห้ง แล้วก็เนื้อมันก็จะเริ่มเปื่อยแบบนี้นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาแบบนี้ก็ทานกับโรตีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีพริก แล้วก็หัวหอม